อย่างเช่นลูกค้าอยากจะทานขนมไทย อันนี้แบ่งทานด้วยกันได้นะคะ 4 รายการตรงนี้ลูกค้า 4 ท่านอาจจะเลือกเป็นเครื่องดื่มทั้งหมดเลยก็ได้ โดยเราไม่บวกเงินเพิ่มค่ะ หรือว่าจะค้ากับเค้กกับไอศครีมก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นข้อดีของเซตฮะ คือเน้นตัวหลักไว้รายการอื่นๆ ลูกค้า เลือกเข้าไปแทนที่ได้ค่ะ ลองดูก่อนว่าอยากจะทานอะไรนะคะอาจจะเป็นพวกชานมอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ
หมายถึงเซตนี้ก็รวมพวกชานมด้วยใช่ไหมหรือ
ใช่แล้วฮะ แล้วก็จะมีเค้กฮะ ไอศครีมเราจะมีด้วยกัน 4 รสชาติ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะทานที่เป็น signature ด้วยกัน 2 ตัวเพิ่มอีก100กว่าบาท มันก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งฮะ แค่100กว่าบาท มันก็จะกลายเป็นคุณหญิง อันนี้ เอาให้ลูกค้าดูก่อน คือ 2 ตัวรวมกันใช่ไหมคะ อันนี้ทานกำลังพอดีประมาณ 4-5 ท่านนะคะ ที่เราโชว์ไว้ตรงนี้นี่คือ best seller ของร้านเราทั้งหมดเลย ก็คือเมนูน้องหมีนี่ฮะ อันนี้แก้วละ169กับ139ลูกค้าสามารถเลือกไปในเซตนี้ได้ ถ้าเป็นเซตเล็กมันต้องเสียเงินเพิ่มฮะ เพิ่มเงิน แล้วก็ตัวนี้มันจะลดจาก 1,000 เหลือ 789 ค่ะ ก็คือสิทธิพิเศษได้ตัวนี้ 1 ตัวฮะ 3 ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้เช่นกันค่ะ อยากจะเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นๆ ก็สามารถเลือกเข้ามาได้ เราเน้นตัวหลักของเซตไว้เท่านั้นค่ะ ลองดูว่าอยากจะทานอะไรนะคะ มีหลายเซตให้เลือกฮะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอตัดสินใจก่อนนะคะ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวหนูเอาเดี๋ยวหนูไปเอากระดาษมา
ฮะ
แอนอะไม่ชอบขนมแอนชอบขนมร้านเสน่ห์
อะไร อะไรจะมาไม่ชอบขนมได้ไงพาบอกว่าพามากินขนมจะบอกไม่ชอบขนมได้ยังไง
ไม่แต่พามากินนะแต่พาถ่าย ไม่อีกร้านนึงที่แอนอยากพาไปกิน
อย่าเนียน
แอนอยากพาไปกินร้านเสน่ห์
อ่ะแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ไปร้านนั้นน่ะ
มันไม่มีที่